วันนี้เราจะทำอะไรกันครับคุณคุณเกมครับวันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
ตีบอสหกเฮ้ยตีบอสสี่
ตีบอสสี่บอสอะไรครับบอสสี่อ่ะ
เอ่อบอสสลามเฮ้ยบอสมังกร
นี่ครับเดี๋ยวเราจะ นั่งว้าไปนะครับเพราะว่า เราขี้เกียจเดินไป โอเคครับ อันนี้เป็นศูนย์บัญชาการลับของเรานะครับ เอาไข่ไปคนละใบ ไข่อยู่ในกล่อง นี่เราจะเป็น Dragon Slayer แล้ว เราต้องฆ่าบอสให้ได้ภายในห้านาที
โอ้โหเกิด
โหดไหม มายืนบนมายืนตรงบัลลังก์บอสกันดีกว่า
เกิดไหน
เอาไข่มาวางตรงนี้เลย อ่า อัญเชิญเดี๋ยวผมกดเอง เอาเว้ยมาแล้วธนูเตรียมรอเลย บอสตัวนี้ระวังตอนมันยิงน้ำแข็งมานะพยายามหลบให้ทันนะ
บอสอยู่ไหนเนี่ย ที่ไหนวะ
มาแล้วไง
เกิดไหนวะ
วันนี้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 มาแล้วยิงปีกมันอะ โอ้เดี๋ยวนะ บอสมังกร มันมันแค่ตัวมันคือเด็กตัวใหญ่นั่นแหละมันไม่ใช่มังกรหรอก มันคือเล็กตัวใหญ่ ระวังระวังมาด้วยมันตีแรง
มาเลยมาเลย
เฮ้ยกูลืมบัฟว่ะ กดบัฟดิ ตอนนี้ตอนนี้มีบอสมีบัฟอะไรบ้างวะ บัฟสองอย่าง รอมีบัฟบัฟบอสมังกร อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ดูเต็มเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้ว
อย่าอย่าให้มันตีระยะประชิดนะ ตอนนี้ยิงฟรี โอ้ แข่งไหมโอ๊ต
อ๋อช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยได้เวลาได้เวลาปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด
ได้เวลา เฮ้ยอย่าไปใกล้ๆอย่าไปใกล้ๆมันตีแรง
โอ้โห
แข่งไหมน่ะโอ๊ตแข่งไหมน่ะ
อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหพ่นน้ำแข็ง เดี๋ยวพาไปเกมออสทน
ปากพี่เล่นตลก
มีแล้วมีแล้ว
ปากพี่เล่นตลกเลย
เป็นไงบ้างครับคุณโอ๊ตตอนโดนน้ำแข็งหนาวไหมครับ
เนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้ครึ่งเลยเนี่ยมายิงกันสามคนมันถึกขึ้นมาว่ายิงสามคนเนี่ย อุ๊ยมาแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
มันเล็งกูมันเล็งกู
โอ้หลับทันหลับทัน มิ้นผิดผิด
โอ้แข็ง เรามีเวลาอีกสามนาที ต้องจบบอลนี้ภายในห้านาที
แทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
ยิงตูดมันยิงตูดมัน
ยิงตูด
โอ้ย
ยิงเข้าไปในรูรูตูดมันเลยเอาใช้ทะลุรูตูด
โอ้ย
ไอ้หมาหมา หมามาป่วน หมาป่วนหมาป่วน หมาป่วน
หมาหมามันก็มาข้างบนข้างบนมีเด็กอยู่เกมระวังหัวด้วย โหเกมมึงมันถึกจังวะ
แน่นอน
ยังถึกอะ
แทงอยู่เนี่ย อย่ายิงตัวรำคาญนี่หว่า โอ้ยกูโดนน้ำแข็ง
โอ้ย stamina หมดไวมากเลย
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
เฮ้ยแต่มันใกล้ตายแล้วเนี่ย ภายในห้าทีปะวะจบบอสภายในห้าที โคตรโหด
ยังได้อยู่
ไล่แทงเลยเหรอเกม
เออ
เชื่อนไปปะวะ
มึงดูดิ เดินรถรัวๆไม่ใช่กูไอ้ออส เอาเอาแทงอยู่เอาดิเอาดิ
ตีตี
ตีอ่ะตีอ่ะตีหมาเออ
เฮ้ย จบบอสภายในสี่นาทีว่ะ
เฮ้ยเออ
ทำเวลาเนี่ย ได้อะไรมั้งอ่ะ
นั่นไง
โอ้นี่ไง เอาไปทำเอาไปทำนี่ได้แล้วโต๊ะ โต๊ะอะไรวะ เอาไปทำไว้ครับเสร็จจากแคปิตอลได้แล้ว ได้มาสิบอันแล้วด้วยหัวมันเอาหัวไปดูดิเอาหัวไปดู หัวมันน่ารักมากเลยอะ
เดี๋ยว
อีกสักรอบไหมหาไข่มังกรเพิ่มอีกสามใบ ในเขาเนี่ย แล้วก็ได้อันนี้มาไอเกมได้อันนี้มา
ไม่น่าจะมีนะ
ลูกแก้วมังกร
ขึ้นมาดิ
น้ำตามังกรเอาไว้ทำเอาไว้ทำโต๊ะครับ นี่ไงไข่ใบหนึ่งนี่ ไปไปหาไข่เพิ่มกันดีกว่า
นี่เป็นการตีบอสมังกรครั้งแรกนะ
เฮ้ยเราต้องตีสองรอบ มึงชอบไม่ใช่หรอตีบอสทีทีอ่ะ
เยียสองรอบไปเยอะไป
วิธีการวิธีการเรียกบอสมังกรนะครับต้องไปเอาไข่จากรัง
ลูกแก้ว
จากรังมันตอนนี้เราเหลือไข่อีกสองใบไปหาไข่กันดีกว่า ตรงนี้ใช่รูนป่าวะ นี่ไงรูนบอกจุดตำแหน่งบอสนะครับจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้
ตรง
พร้อมยัง กดเลยครับ
ไม่
ผมรอผมพร้อมแล้วครับ
ไม่รู้
เกิดตรงไหนวะเกิดบนนี้กดบนนี้เจอแล้ว พร้อมยิงพร้อมยิง มาแล้วรอบสอง รอบสองโอ้โหแม่งหลบว่ะมันหลบว่ะ หลบเก่งจริงเลย ระวังหมาระวัง ระวังตัวกลัวนะ โอ้ โห damage ร้อย โอ้โหเลือดกู เลือดกู
นกเร่งนกเร่งเฮ้ยลงแล้วลงแล้ว
มาลงแล้วเหรอ
โหไปลงอะไรต้นไม้นั่นน่ะ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ มันเหนื่อยเหรอลงมาเร็วจัง โอ้โหเกมระวังนะ
โอ้โหตีสี่สิบแรงอยู่แรงอยู่
ตีตีมันตีแรงระวัง ไม่มี buff เพื่อนตีแรงอ่ะ รอบนี้เราไม่มี buff นะครับเราจะมาเล่นด้วยความห้าวหาญของชาวไวกิ้ง จบบอสภายในห้าทีข้างหลังเข้า อุ้ย มันมันอยู่ตรงต้นไม้วะเนี่ยเกะกะที่หมายเลยต้นไม้เนี่ย แต่ยิงฟรีว่ะ
โหยเจ็บน่ะ แล้วไม่ไปไหนแล้วน่ะ
มันบินแล้ว มันบินแล้วอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ มันไปไหนแล้ววะ บนหัวนี่ไง ออกเอ้ยไปอยู่ตรงลานโล่งกันดีกว่าไปอยู่ตรงลานโล่งดีกว่า มืดแล้วด้วย
เอาโอ้โหลูก เฮ้ยมันเสกมังกรมาวะเปล่าวะ
ไม่ใช่หรอกมันมันบินมาอยู่แล้วมันอยู่แถวนี้แหละ ไข่มันอยู่แถวนี้ไง มันไม่ยอมเดินมาแถวนี้วะมันกลัวอะไรเนี่ย แอบหลังต้นไม้
เป็นอะไรคะเราอ่ะฮะ
โอ้โหนี่มันกอซิลล่านี่ว่ะ
เอามันเอามันเอามัน ใส่มัน โหห้าสิบ
โอ้ยโอ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ ตีระยะใกล้แม่ง โคตรโหด ตีระยะใกล้แม่ง โอ้ยเจ็บเจ็บ
เราใช่ไหม
เราเจ็บ ธนูจะหมดละ ตีตีแม่ง บินแล้ว ธนูจะพังว่ะ ลุงนี้เอาธนูที่คราฟผิดมาดีกว่า
โอ้ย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 
โอ้โหเจ็บเจ็บ หืม ไปไหนแล้ววะ โอ้โหโอ้โหเกือบตายไอ้เชี่ยเกือบตาย โอ้โห
เอามัน ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โดนเต็มๆเลยเมื่อกี้นะ มีบัฟแล้วเหรอบัฟมาแล้วเหรอ ยังยังบัฟยังไม่มานี่หว่า
แทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
แต่เป็นกันนี้กลายเป็นมังกรเขียวไปแล้ว หนูพังว่ะ หนูพังต้องแทงแล้วว่ะ ระบบแทงเออระบบแทง ระบบแทง โอ้โหตีแรงตีแรงต้องถอยแล้ว
เฮ้ย
ระบบแทง โอ้โหระวังนะระวังเลือดลดหมดนะ โอ้โหแทงไม่โดน ต้องแทงแล้วว่ะธนูหมดว่ะ
แทงดิ ลงมาอีกแล้ว
มาว่ะ ระบบแทง อุ้ยร้อยเก้าสิบเจ็ดร้อยร้อยร้อยกว่าระเบิดโคตรเยอะระบบแทงอะ ระบบ ระบบแทงร้อยห้าสิบ
บอมระเบิดบอมระเบิดบอมระเบิด
แรงอยู่ ต้องใช้ระบบแทงอีกแล้วอีกรอบหนึ่งระบบแทง โอ้โหไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเว้ย
บัส
อุ้ย ใส่ไม่น่าหมดด้วย ระบบ แทง หนัวมาก มีธนูธนูก็พัง รอบสองเราต้องแทง มันบินแล้วอ่ะ
บินอีกแล้ว
น้องบินแล้วน้องบินแล้ว โอ้โหตีแรง ติด ติดท่าน้ำแข็งด้วย
ถึงแล้ว
มาลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้ตีแรง
ลาสช็อต
ตายตายตาย สวย เรียบร้อยน้องล่วงไปแล้ว ได้เหมือนเดิมได้ได้ลูกไอ้นี่ได้มากี่ลูก ได้เท่าสิบได้สิบลูกป่ะ
ใช่
โอเคทั้งหมดได้ทั้งหมดยี่สิบลูกแล้วแล้วก็หัว หัว หัวสองหัวโอเคกลับบ้านดีกว่า นี่ครับเรามาถึงแท่นบอสแล้วนะครับแล้วก็เอาหัวของ moder นะครับไปแปะ แล้วเราก็จะได้ทักษะมานะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับรับเลย กดรับทักษะของน้อง นี่ อันนี้คือสายลมเป็นใจเมื่อล่องเรือนะครับจะลองล่องเรือไหมเกม ไปล่องเรือไหมเราลองล่องเรือดีกว่า อ่าไป ไปครับ ตอนนี้ครับลมมันก็จะไปอยู่ด้านหลังของเรานะครับเห็นไหม มันจะอยู่ข้างหลังเราตลอด เวลาเราไปจับ serpent นะครับเราแล้วลมมันอยู่ลมมันไม่เป็นใจใช่ไหมเรากด buff ตัวเนี้ย มันจะช่วยให้เราแบบว่า จับ serpent ได้สบายเลย ไปเรือไวมาก ลมจะอยู่ด้านหลังเราตลอดเวลาครับ เหมาะกับสายล่องเรือเลยครับ เป็นไงบ้างครับคุณเกม สำหรับบอสมังกร สองรอบ
อ๋อง่ายเกิน อันเชิญทีเดียวก็ได้
ง่ายมากเลยป่ะ ว่างๆว่างๆหาไข่มังกรแล้วก็มาตีกันอีกรอบดีกว่า
ลากจนไข่หมดอ่ะ
ล่าแบบว่าล่าเป็นนกเลยอ่ะ ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ลาท่านผู้ชมแล้วนะครับ สวัสดีครับ